ผู้ใหญ่หกที่พิการเป็นไรขาแขนเป็นไรอ่ะอ๋อเกิดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเด็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเด็กหกคน
ผู้ใหญ่หก พี่ชายแย่เล่นนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหดู ไอตัวเล็กเนี่ย
โอ้โห หกคนเหรออาใจเด็กใจตัง
ในนี้มีไหม ไม่มีเด็กนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนลูกอ่า เด็กนะครับไปแจกกันคนละร้อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกที่อุ้มอยู่
นี่อย่างนี้อย่างนี้ไปได้กำเนิดใช่ไหมพี่อย่างนี้
อ่าลุกเสร็จแล้วลุกลุก
โอ้ยดูสิ
ผู้ใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
แขนไม่มีทั้งสองข้างเลย
ห้า แล้วขานี่แขนก็ขาก็ไม่มี
โอ้ขาก็ไม่มี
อ้าวนึกว่านั่งนั่งขัดสมาธิอยู่ ไม่ได้เหรอ
ขาก็ไม่มีแขนก็ไม่มี
แต่มีครึ่งท่อนเนี่ยคือขับถ่ายอะไรได้หมด เหมือนเดิมปกติ แล้วมีลูกไหมกี่คน
โอ้ย
แล้วสามีไปไหน
โอ้ย
โอ้โห นี่
เก่งมากเลยอ่ะ
แจ้งความเด็กที
โอ้ย ไหนลองเดินสิครับ ไหนลองเดินสิโอ้เดินอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ย
แล้วก่อนไปจีบเขายังไงอ่ะ
มีลูก
ตอนเขาเขาเป็นอย่างนี้ยแล้วเราไปจีบเขาด้วยเหรอ
นี่ลูกชายเขาเนี่ย
อ่า อะไรนะส่งสงสารเลยจีบเขามีลูกกี่คน สองคน แล้วเราไปไหนด้วยกันเราอุ้มเขาเหรอ อุ้มตลอดเลยเหรอยี่สิบเอ็ดปีอยู่ด้วยกันมา เขาเคยนอกใจเราไหมไม่เคยเลย โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ที่นะลูกเขามีลูกสองคนนี่
น่ารักมากเลยดูนะน่ะ ฮะ
แขนด้วนทั้งสองข้างขาไม่มีช่วงล่างไม่มีหมดนะครับ อ่ะหนึ่งสอง
อ๋อพี่ถ่ายรูปให้ดู
สามพัน
นี่น้องอะไรนะถ่ายรูปให้พี่ดูคนนี้เอง
อ่าผมให้ครอบครัวนี้นะสามพันบาทเก็บไว้นะ อ่า
เอาไปสามชุด
อ่านี่ผมให้พี่สง่าอีกพันหนึ่งนะ โอเค
นี่สี่พันบาทครอบครัวนี้นะครับ
โอเคนะ อ่า ดูแลกันดีๆนะ รู้ไหม ดูแลกันนะ นะเอาเงินนี้อย่าไปซื้ออะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะ ดูแลเรื่องครอบครัวเรื่องอาหารการกินกัน
เอาสี่ชุดไปเลย
โอเค
ให้ไปสี่ชุดไปเลย
สี่ชุด
ใช่พี่ใช่
ที่หนีที่หนีไปเที่ยวเทคประจำ
ไอ้ดองเมื่อกี้น่าสงสารจริง
ลุมมือซะขนาดนั้น
เออ
เอียงเอียงคุณยายจ๋าข้าหมากข้าฟู
คูปองไปรับข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไปรับตอนนี้นะคะ หมู่จอดแท็กซี่ซอยสิบคูปองไปรับข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไปตอนนี้เลยนะคะ
อยู่ประจำห้องเลยนะครับ อยู่ประจำห้องเลยนะครับ
ตาไปรับข้าวสารอาหารแห้งไหวไหมจ๊ะ
ข้างล่างครับ ข้างล่างครับสามครับสามครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับเคลียร์เลยผู้นำเคลียร์ไปเลยครับ
พี่แมนนี่กี่คนเลย
สามสามครับสองโอเครับทราบ
เอาขนมลูก
สามแล้วเข้าไปแล้วครับ
นิดพี่นิดอันนี้สามครับพี่นิด
เอ้ยแม่
สามอ่ะเนี่ย
สามครับสาม
สามคนเลยพี่นิด
อันนี้ข้างล่าง อันนี้ข้างบน คนละส่วนกันครับ อันนี้ครับผม